نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ พี่น้องครับ ก่อนที่เราจะลงมือทำอะไร ต้องตรวจสอบดู อารมณ์ อารมณ์ของตนเองให้ดี อย่าทำอะไร ภายใต้การ สนองตอบอารมณ์ใฝ่ต่ำของตนเอง เวลาโมโห ก็ทำตามสิ่งที่อารมณ์เนี่ยพาไป เวลาโกรธ ก็ไม่ได้ดูเลยนะครับว่าบทบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลากล่าวในเรื่องนั้นๆอย่างไรอารมณ์พาไปอย่างเดียวเลย อารมณ์โอ้อวดนี่ก็น่าดูนะพี่น้องมีเยอะ อารมณ์อิจฉาริษยา อารมณ์ตะกับบดเย่อหยิ่ง อารมณ์โกรธ อารมณ์ต่างๆเหล่านี้พี่น้องที่มันแฝงอยู่ในหัวใจของเราเนี่ยก่อนที่เราจะลงมือทำอะไรในเรื่องของความดี ต้องตรวจสอบอารมณ์ของตนเองให้ดี เพราะ ในหมู่มนุษย์เนี่ยเวลาทำดีอะไรไปแล้วเนี่ย ไม่ได้รับผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือ ทำบุญได้บาป ทำบุญได้บาปเนี่ยพี่น้องเข้าใจไหม ทำบุญแต่ได้บาป <coughs> เป็นสิ่งที่เราควรอย่างยิ่งที่จะต้องตรวจสอบดูให้ดี เพราะคนเราบางทีทำความดีไปแล้วไอ้ใจก็นึกว่า เราคงจะได้ผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่ไม่ได้ตรวจสอบอารมณ์ของตนเองให้ดี ตรงนั้นแหละมันเป็นสิ่งที่จะนำพาไปสู่ความเสียหาย นำพาไปสู่ความขาดทุนหรือ ทำดีแล้วฟาว ฟาวก็แปลว่าไม่ได้รับความดีอะไรไม่ได้รับผลบุญอะไร เป็นสิ่งตอบแทนนะอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลกุรอานอายะห์หนึ่งในซูเราะห์อัลญาซียะห์ อายะห์ที่ยี่สิบสามพี่น้องจดไว้นะ แล้วก็พี่น้องก็ <coughs> พยายามที่จะไปตรวจสอบดู อัลญาซียะห์ อายะห์ที่ยี่สิบสาม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสอย่างนี้นะ อัฟรออัยตะมานิตตะคอซะอิลาฮะฮูฮาวา วะอะฎัลลัลลอฮุอะลาอิลมินวะคอตะมะอะลาซัมอิฮิวะกัลบิฮิวะญะอะละอะลาบะศอริฮิกิชาวะฮ์ วะมัยยะฮดีฮิมินบะอดิลลาฮ์อัฟลาตะซักกะรูน ซูเราะห์อัลญาซียะห์อายะห์ที่ยี่สิบสาม อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ตรัสอย่างนี้นะ เจ้าเห็นไหม ผู้ที่ยึดถืออารมณ์ของเขาเป็นพระเจ้า ยึดถืออารมณ์เป็นพระเจ้าตรงนี้หมายถึงอะไรหมายความว่าทุกอย่างที่จะปฏิบัติ ในเรื่องของศาสนาก็ดีในเรื่องทำดีก็ดีในเรื่องของสังคมก็ดี ทำภายใต้การที่อารมณ์พาไป อารมณ์อยากจะโอ้อวดท่านก็ทำในเรื่องของความดีทำอย่างมากมาย อารมณ์ต้องการคำสรรเสริญเยินยอท่านก็ทำความดีไปอย่างมากมาย อารมณ์โกรธจะแค่แค้นใครจะจัดการอะไรกับใคร เอาอารมณ์ตัวเองเป็นที่ตั้ง จะตัดสินความก็ภายใต้อารมณ์ของตัวเอง ตัดสินเข้าข้างพวกพ้อง ตัดสินแล้วได้เงินได้อะไรสนับสนุนหรือว่าเพื่อที่จะได้ก้าวไปสู่การได้ประโยชน์ตรงนั้นตรงนี้ ก็ตัดสินแบบลำเอียง หรือมีความอิจฉาริษยา หรือมีความละโมบ อารมณ์ต่างๆเหล่านี้นะกุรอานใช้คำว่าเป็นพระเจ้า บางคนเอาอารมณ์แห่งความละโมบมาเป็นพระเจ้าของตัวเอง บางคนเอาอารมณ์แห่งความอิจฉาริษยาเป็นพระเจ้าของตัวเอง บางคนเอาอารมณ์แห่งการโอ้อวดมาเป็นพระเจ้าของตัวเอง ทำเพื่ออะไรล่ะไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮ์ ทำเพราะว่าอิจฉาเขา ทำเพราะว่าโกรธเขา ทำเพราะว่าตะกับบดเย่อหยิ่งทำเพราะว่าต้องการโอ้อวดเขา ต่างๆเหล่านี้ทั้งหมดกุรอานบอกว่านั่นแหละคือคนที่ยึดถือเอาอารมณ์เป็นพระเจ้า วะอะดัลลัลลอฮุอะลาอิลมินอัลลอฮ์จะให้เขาหลงทางทั้งๆที่มีความรู้อย่างมากมาย มีความรู้อย่างมากมายผมเองต้องเตือนตัวผมเอง การที่เราจะพอพอจะมีความรู้อยู่บ้างนะไม่ได้มากมายอะไรพี่น้อง แต่กลัวเหลือเกินนะ กลัวว่าเราจะมีอารมณ์แห่งการโอ้อวด อารมณ์แห่งการหลงไหลในคำสรรเสริญเยินยอหลงไหลในคำชมเชย ซึ่งเวลาไปในที่ต่างๆนะพี่น้องมาสลามอัลลอฮ์อาจารย์ดูรายการดีจริงๆเลย แม้อาจารย์อย่างนั้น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 ผมเองต้องอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ในหัวใจนะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ยาอัลลอฮ์ โปรดให้ข้าพระองค์อย่าได้มีอารมณ์หลงไหลเคลิบเคลิ้มไปกับคำชมเชยคำสรรเสริญเยินยอเหล่านั้นเลย เพราะถ้าเรามีอารมณ์เคลิบเคลิ้มแหมเห็นดีเหลือเกินวันไหนไปงานไม่มีใครชมเลยโอ้วันนี้ทำไมแย่จริงๆยาอัลลอฮ์ ได้โปรดให้ข้าพระองค์หลุดพ้นในเรื่องนี้เหล่านี้ด้วยเถิด เพราะไอ้เรื่องเหล่านี้แหละ แม้ว่าเราจะทุ่มเททำความดีไปมากมายขนาดไหนความดีเหล่านั้นอัลลอฮ์ไม่รับ เพราะไม่ได้ทำเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันทำเพื่อที่จะสนองตอบตามอารมณ์แห่งความต้องการของตนเอง นี่แหละ คนยึดถืออารมณ์เป็นพระเจ้าไม่ได้เคารพภักดีต่ออัลลอฮ์แต่ภักดีต่ออารมณ์ของตนเอง วะอัฎลลัลลอฮุอะลาอิลมินอัลลอฮ์อัฎลละฮุลลอฮุอะลาอิลมิน อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะทำให้เขาเนี่ยหลง หลงไปทั้งๆที่มีความรู้ในศาสนาของอัลลอฮ์อย่างดีเนี่ยหลง อัสตัฆฟิรุลลอฮ์ โอ้อัลลอฮ์ได้โปรดปกป้องคุ้มครองนักวิชาการ ที่ทำหน้าที่รับใช้ศาสนาของอัลลอฮ์เนี่ย ให้พ้นจากฟิตนะห์ในเรื่องนี้ด้วยเถิด ก็คือแม้ว่าจะมีความรู้แต่ว่าหลง หลงทางทั้งๆที่มีความรู้ อัลลอฮ์วัลอายาซุบิลลาห์ ต่อมาอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ชี้แจงอีกว่า วะคอตะมะอะลาซัมอิฮิวะกอลบิฮิอัลลอฮ์จะประทับตาที่หูการได้ยินของเขา ประทับตาที่หัวใจของเขา แปลว่าในเมื่อเขามีอารมณ์นำหน้า มีอารมณ์นำหน้าหลักการมีอารมณ์ในการที่จะได้ปฏิบัติตามอารมณ์เหนือกว่าหลักการของอัลลอฮ์ ต่อไปนี้อัลลอฮ์ก็จะไม่ให้หูของเขาเนี่ยสดับฟังคนที่จะมาเตือน ต่อไปนี้อัลลอฮ์จะปิดหัวใจของเขาไม่ให้ยอมรับไม่ให้เข้าใจในศาสนาของอัลลอฮ์ไม่ให้ยอมรับในคำตักเตือนของผู้คนที่ต้องการเปลี่ยนแปลงแก้ไขตัวของเขา เนี่ยตรงนี้มันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราท่านทั้งหลายต้องพยายามอย่างยิ่ง อย่ายึดถืออารมณ์เป็นที่ตั้ง และอย่าพยายามนะในการที่จะ อะไรล่ะ ทำอะไรอะไรก็ตามแต่หลงไปตามอารมณ์ความต้องการของตนเองอย่าทำอย่างนี้เด็ดขาดพี่น้องพอทำแล้วอัลลอฮ์ปิดหัวใจอัลลอฮ์ ไม่ให้การได้ยินของเราเนี่ยนะครับจากคำตักเตือนของผู้คนเป็นผล อัลลอฮ์ไม่ให้อัลลอฮ์ปิดหมดเลย วะญะอะละอะลาบอซอริฮิกิชาวะและอัลลอฮ์ก็จะปิดการมองเห็นของเขา ปิดในที่นี้หมายถึงว่าปิด การที่เขาจะมองเห็นถึงสัจธรรมความเป็นจริง หลงไปแล้ว คนที่สนองตอบตามอารมณ์ของตนเองเนี่ยนะเป็นคนที่อันตรายมาก นะ เหมือนกับว่าทำความดีอะไรต่างๆไปแล้วเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่รับเลย อารมณ์ อารมณ์ตรงนี้มันเป็นสิ่งที่อันตรายยังไงรู้ไหมพี่น้อง หมายความว่า อะไรอะไรที่ตนเองต้องการอยากจะปฏิบัตินะครับ พอเวลาลับตาคนเวลาอยู่ลำพังเพียงคนเดียวแล้วเขาถลำตัวเข้าไปสู่ความชั่วตรงนั้นด้วยอารมณ์แห่งความต้องการของเขาโดยไม่ได้มีจิตสำนึกนึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยแม้แต่น้อย นี่แหละเป็นสิ่งที่อันตรายมาก ฟะมัยยะฮดีฮิมินบะดิลลาอะฟะลาตะซักกะรูนใครกันล่ะที่จะเป็นผู้นำทาง หลังจากอัลลอฮ์ หลังจากอัลลอฮ์แล้วเนี่ยนอกจากอัลลอฮ์แล้วเนี่ยจะมีใครนำทางเขาอัฟลาตะซักกะรูนพวกท่านทั้งหลายไม่ได้คิดใคร่ครวญเลยกันนั้นหรือ พี่น้อง ผมนึกถึงเรื่องราวเรื่องหนึ่ง ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเตือนพวกเราเอาไว้เนี่ย เป็นเรื่องที่น่ากลัวมากๆนะ ท่านนบีบอกว่า เอ่อ มีคนกลุ่มหนึ่งนะ นะครับมีคนกลุ่มหนึ่ง ยะตีบิลฮัสนาตยะตียามัลกิยามะ รอจุลุน บิฮัสนาตินอัมซาลิจิบาลิติฮามะ มีคนคนหนึ่งเนี่ยนะไปในวันกิยามะห์พี่น้อง พอไปในวันกิยามะห์แล้วเนี่ยนำความดีไปดังภูเขาเหล่ากา ลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ จิบาลันมินันฮัสนาตนำความดี จิบาลหมายความว่าภูเขาหลายๆลูกนะ จิบาลติฮามะ ภูเขาลูกใหญ่ๆที่อยู่ในตำบลติฮามะ จากมักกะฮ์ที่จะมุ่งหน้าไปสู่ทะเลแดงนะระหว่างนั้นเขาเรียกว่าตำบลติฮามะจะมีภูเขาลูกใหญ่ๆทำความดีเหมือนดังภูเขาที่อยู่ที่นั่นน่ะแปลว่าความดีที่ทำไปเนี่ยอัลลอฮ์ให้เห็นอย่างใหญ่โตเลย ฟะยะจอะลุฮัลลอฮุฮาบาอันมันซูรอ อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้ภูเขาเหล่านั้นเนี่ยกลายเป็นขุยผง โดยหาประโยชน์อะไรไม่ได้เลย อัลลอฮ์ไม่ให้ความดีอะไรเกิดขึ้นเลยอัลลอฮ์ไม่ตอบแทนอะไรเลยแม้แต่น้อยทำให้ภูเขาเหล่านั้นแห่งความดีเนี่ย สูญสลายกลายเป็นขุยผงธุลีที่ปลิวว่อนในอากาศไม่ได้ผลบุญอะไรเลย ไปด้วยความดีอันมากมาย อัลลอฮ์ทำให้ภูเขาแห่งความดีตรงนั้นเป็นสิ่งที่สูญสลายไม่ได้มีผลประโยชน์ไม่ได้มีความดีอะไรหลงเหลืออยู่เลย เหล่าบรรดาซอฮาบะห์ก็ตกใจแล้วก็กล่าวถามท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมวะยารอซูลุลลอฮ์ โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ ซิฟฮุมลานาญัลลิฮิมลานาโอ้โอ้ท่านรอซูลุลลอฮ์ช่วยชี้แจงหน่อยเถอะ คนเหล่านี้ทำอะไร คนเหล่านี้ไปทำบาปอะไร นำความดีต่างๆอย่างมากมายดังภูเขาเหล่ากาเนี่ยกลับไปหาอัลลอฮ์แล้วความดีเหล่านั้นไม่เป็นประโยชน์อะไรเลยเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น ท่านนบีก็บอกว่า คนเหล่านี้นะอิควานุกุมเป็นพี่น้องของพวกท่าน ยุซอลลูนะกะมาตุซอลเลา ยุซอลลูนะกะมาตุซอลลูน พวกพวกเขาเหล่านั้นก็ละหมาดเหมือนดังที่พวกท่านทั้งหลายละหมาดนี่แหละ วยะคูดูนมิดัลไลนิกะมาตะคูดูนแล้วก็ในตอนกลางคืนก็ละหมาดตะฮัจญุดเหมือนดังที่พวกท่านทั้งหลายละหมาดตะฮัจญุดนั่นแหละ อัลลอฮ์แล้วอะไรเกิดขึ้นล่ะ วะลากินนะ วะลากินนะฮุมกอมุน อิซาคอลาบิมะฮาริมิลลาฮิอินตะฮะกูฮา แต่คนเหล่านี้นะเวลา เขาอยู่เพียงลำพังกับความชั่ว เขาอยู่ลำพังกับความชั่วต่อหน้าเขาเขาถลำตัวเข้าสู่ความชั่วด้วยอารมณ์ของเขา โดยที่ไม่ได้คิดถึงอัลลอฮ์เลย ถลำตัวเข้าสู่ความชั่ว ด้วยอารมณ์ใฝ่ต่ำของเขาโดยที่ไม่ได้นึกถึงอัลลอฮ์เลย นี่แหละ เมื่อไม่เกรงกลัวต่ออัลลอฮ์เหมือนกับว่าณเวลานั้นเขาไม่ได้มีอัลลอฮ์ในหัวใจเลยแม้แต่น้อยถลำตัวเข้าสู่ความชั่วโดยที่ไม่มีความ อะไรล่ะ ไม่มีจิตใจที่นึกถึงอัลลอฮ์เลยแม้แต่น้อยคนเหล่านี้อัลลอฮ์ทำให้การงานต่างๆเหล่านั้นกลายเป็นขุยผงธุลีที่ปลิวว่อนในอากาศหมดเลยพี่น้อง วะลายาซุบิลลาห์เพราะอะไรอุลามะอธิบายเพราะเขาสนองตอบตามอารมณ์ของเขา อารมณ์มีหลายประเภทใช่ไหมอารมณ์โอ้อวด อารมณ์แห่งความโมโหอารมณ์แห่งความอิจฉาริษยาอารมณ์อารมณ์แห่งความละโมบสิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้องก่อนจะทำอะไรก็ตามแต่โดยเฉพาะอารมณ์แห่งความโอ้อวดนี่แหละมันเป็นมันเป็นเหมือนกับยาพิษ มันเป็นเหมือนกับสิ่งหนึ่งที่กำจัดผลบุญต่างๆออกไปจากบัญชีอย่างหมด อย่างราบคาบ ไม่เหลือความดีอะไรเลย ก็ทำแล้วโอ้อวดสักนิดเดียวเนี่ยนะอัลลอฮ์ไม่รับเลย จ่ายซะกาตโอ้อวดอัลลอฮ์ไม่รับซอดกออันมากมายมีการโอ้อวดสักนิดหนึ่งอัลลอฮ์ไม่รับทั้งหมดเลย นี่แหละคืออารมณ์เพราะฉะนั้น ก่อนที่จะประชุมกันก่อนที่จะทำอะไรอะไร ในความดีที่อยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องเช็คดูอารมณ์สักนิดหนึ่ง ถ้าอารมณ์ มันบ่งบอกให้รู้ว่าเราต้องการคำชมเชยเราต้องการโอ้อวดหยุดก่อนหยุดแล้วก็ตั้งใจสมัย หยุดก่อนแล้วก็ตั้งใจสมัย ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้อง ขอดุอาต่ออัลลอฮ์ให้เราพ้นจากอารมณ์แห่งความใฝ่ต่ำของเราในขณะที่เรากำลังจะลงมือทำคุณงามความดีเพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเน้นย้ำนะบางคนใช้อารมณ์นำหน้าหลักการอัลลอฮ์ให้หลงทางแม้ว่าเขาจะมีความรู้ขนาดไหนก็ตามแต่ เรื่องของอารมณ์จึงเป็นเรื่องที่เราควรอย่างยิ่งที่จะต้องสนใจ อยากจะบอกกับพี่น้องว่าก่อนจะลงมือทำอะไรเช็คดูเจตนารมณ์ของตัวเองให้ดี เดี๋ยวจะเหมือนกับบุคคลที่เอาความดีดังภูเขาเหล่ากาไปในวันกิยามะห์ แต่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำลายความดีต่างๆเหล่านั้นจนหมดสิ้นและเราก็จะอยู่ในสถานะของผู้ที่ขาดทุนที่สุดนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.